วิธีการทำมาลัย มาลัยกลมหมายถึงมาลัยที่ร้อยให้มีลักษณะเป็นรูปวงกลมและรูปทรงตามยาวตรงและขนานไปตลอดเข็ม นิยมร้อยตั้งแต่หกกีบขึ้นไปจนถึงสิบสองกีบหรือมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ มาลัยกลมแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆด้วยกันคือ หนึ่ง มาลัยกลมแบบไม่มีลายหรือเรียกอีกหนึ่งอย่างหนึ่งว่ามาลัยเกี้ยงหรือตอน หมายถึงมาลัยกลมที่ร้อยด้วยกลีบดอกไม้หรือดอกไม้หรือใบไม้ล้วนๆค่ะ สอง มาลัยแบบมีลาย หรือบางคนเรียกว่ามาลัยกลมยกดอก หมายถึงมาลัยที่ร้อยใส่ลวดลายต่างๆลงไปค่ะ ลายที่นิยมใช้ร้อยใส่มาลัยกลมได้แก่ลายประเภทลายเกลียว เราไปดูวัสดุอุปกรณ์การทำมาลัยกันค่ะ หนึ่ง กรรไกร สอง วัสลีน สาม ด้าย สี่ เข็มร้อยมาลัย ห้า ใบตอง หก ปอฟาง เจ็ด ใบแก้ว และสุดท้ายดอกพุดค่ะ เราไปดูวิธีการทำมาลัยเกลียวแบบกลมกันเลยนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ นำดอกพุดสองดอกมาเสียบไขว้กันค่ะ แถวที่สองนะคะ พุดสองใบสองวางโดยรอบเข็ม จัดวางระยะห่างให้เท่ากันค่ะ แถวที่สาม พุดสองดอกแรกอยู่ระหว่างดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองนะคะ ของแถวที่หนึ่งค่ะ ใบสองวางสับหว่างกันค่ะ แถวที่สี่ร้อยเช่นเดียวกับแถวที่สองนะคะ โดยแต่ละแถวให้กลีบสับหว่างกันทุกแถวค่ะ เมื่อร้อยเสร็จแล้วจะเห็นว่าเกลียวทั้งสองนี้นะคะ จะขึ้นขนานเวียนขึ้นไปรอบเข็มค่ะ ดังรูปที่ปรากฏต่อไปนี้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาลัยแบบกลมดังรูปนี้ค่ะเสนอ อาจารย์ละอองวาปีธรรม จัดทำโดย นางสาววริศราเจริญทรัพย์ และนางสาวศุภดาผลรักษา โรงเรียนห้วยหินพิทยาคม พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ